เป็น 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 เป็น有很多意思，例如会、是、当、活着。เป็น เป็น เป็นไร เป็นไร เป็นไร怎么了ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร没事没关系ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำเป็น ทำเป็น会做或是假装ทำเป็น ทำเป็น ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น不会做ผมว่ายน้ำเป็นครับผมว่ายน้ำว่ายน้ำ是游泳ผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ我是台湾人ฉันไม่เป็นคนไต้หวันฉันไม่เป็นคนไต้หวัน我不当台湾人ปลาเป็นเป็นปลาเป็นเป็น活着的鱼แผลเป็น แผลเป็น伤口的疤痕แผลเป็นแผลเป็น伤口的疤痕รู้เห็นเป็นใจ รู้เห็นเป็นใจ姑息养奸รู้เห็นเป็นใจ姑息养奸รู้เห็นเป็นใจ เป็น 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 เป็น这个是 a 没得苦，它是念 a a a 来自 a 啊 a a a 有尾子音时 a 啊 a 会变成 a 没得苦 a a a ปอเอนอเป็น ปอเอนอเป็นเอ有尾子音时尾子音这个呢是尾子音，它会把啊取消掉，然后接没的苦在上面เป็น เป็น เป็น ปอเอนอเป็นอะ会取消掉，然后改成没的苦เป็น ปอเอนอเป็นไม่ติดคูเป็น ปอเอนอเป็นไม่ติดคูเป็น เป็น ปอเอนอเป็นไม่ติดคูเป็น เป็น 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 ทำเป็นทำเป็น会做ทำไม่เป็นทำไม่เป็น不会做。如果不会做的时候，要把ไม่放在ทำ跟เป็น的中间。ทำไม่เป็นทำไม่เป็น不会做。ผมว่ายน้ำเป็นครับผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳คุณทำเป็นไหมครับคุณทำเป็นไหมครับ您会做吗คุณ是您คุณ是您ทำ是做เป็น是会ทำเป็น就是会做คุณทำเป็น您会做ไหมไหม是吗คุณทำเป็นไหมครับครับ是男生讲话的结语คุณทำเป็นไหมครับ您会做吗คุณทำเป็นไหมครับคุณทำเป็นไหมครับ您会做吗คุณทำเป็นไหมครับ您会做吗这个是男生问句如果是女生就会问คุณทำเป็นไหมคะ结尾是用คะคุณทำเป็นไหมคะคุณทำเป็นไหมคะ您会做吗这个是女生问的句子คุณทำเป็นไหมคะ您会做吗คุณทำเป็นไหมคะผมทำงานเป็นครับ我会做事会工作ผม是我ทำ是做งาน是工作或是事情在这边ทำงาน就是做事或是工作ผมทำงานเป็นผมทำงานเป็นผมทำงานเป็น意思就是我会做事或是会工作ผมทำงานเป็นครับผมทำงานเป็นครับ我会做事会工作ผมทำงานเป็นครับผมทำงานเป็นครับผมทำงานเป็นครับ我会做事会工作ผมทำงานเป็นครับฉันฉัน是我的女生ฉันฉันทำ我做กับข้าวกับข้าว是菜配饭吃的菜叫做กับข้าวกับข้าวฉันทำกับข้าวเป็น我会做菜就是我会煮饭菜的意思ฉันทำกับข้าวเป็นค่ะฉันทำกับข้าวเป็นค่ะฉันทำกับข้าวเป็นค่ะ我会做菜意思是说我会煮饭菜ฉันทำกับข้าวเป็นค่ะฉันทำกับข้าวเป็นค่ะผม是我的男生ผมว่ายน้ำว่ายน้ำ是游泳เป็น是会ผมว่ายน้ำเป็น我会游泳ผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳ผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳ผมว่ายน้ำเป็นครับผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳ทำเป็น是会做，可是它还有另外一个意思，就是假装，假装，假装。ทำเป็นทำเป็นไม่สบายทำเป็นไม่สบายทำเป็นไม่สบาย是不舒服，不舒服，生病，ไม่สบายทำเป็นไม่สบาย假装生病ทำเป็นคนดีคน是人ดี是好คนดี就是好人ทำเป็นคนดี假装当好人ทำเป็นไม่สบาย假装生病ทำเป็นคนดีทำเป็นคนดี假装当好人เป็นไรเป็นไร怎么了เป็นไร怎么了ไม่เป็นไรไม่เป็นไร没事这个可以用在问人家说你怎么了คุณเป็นฮะเป็นไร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 怎么了可以用在问人家说你怎么了เป็นไรเป็นไร如果没事哈就可以回答ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร是没事或是没关系ไม่เป็นไรไม่เป็นไร没事没关系ไม่เป็นไรขอโทษครับขอโทษครับ对不起ขอโทษครับไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ没关系这个是用在人家哈说对不起我们就说没关系ขอโทษครับขอโทษครับไม่เป็นไรค่ะขอโทษครับขอโทษครับไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ没关系ขอโทษครับไม่เป็นไรค่ะคุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับ您是谁คุณ是您คุณ是您เป็น就是是是ใครใคร是谁คุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับ您是谁คุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับ您是谁这个是男生问的如果女生就用คะ尾音要加คะคุณเป็นใครคะคุณเป็นใครคะ您是谁คุณเป็นใครคะคุณเป็นใครคะ您是谁ผมเป็นคนไต้หวันครับผมเป็นคนไต้หวันครับ我是台湾人ผมเป็น我是คนไต้หวัน台湾人คนไต้หวัน台湾人ครับผมเป็นคนไต้หวันครับ我是台湾人ผมเป็นคนไต้หวันครับผมเป็นคนไต้หวันครับ我是台湾人ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ这一句是女生讲我是台湾人ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ女生用ค่ะ结语用ค่ะฉันเป็นคนไต้หวันค่ะฉันไม่เป็นคนไต้หวัน这一句如果你是讲ไม่เป็นคนไต้หวัน它的意思是不当台湾人哈，它不是台湾人哈。如果是讲ไม่เป็น，它是不当，我不当台湾人ฉันไม่เป็นคนไต้หวันฉันไม่เป็นคนไต้หวัน意思是说我不当台湾人。如果要说我不是台湾人，要讲ฉันไม่ใช่คนไต้หวันฉันไม่ใช่คนไต้หวันฉันไม่ใช่คนไต้หวัน我不是台湾人ไม่ใช่是不是ไม่เป็น是不当ไม่เป็น是不当ฉันไม่เป็นคนไต้หวัน我不当台湾人ฉันไม่ใช่คนไต้หวัน我不是台湾人ปาเป็นเป็น这个它是ไม้ยมกค่ะ这个它是重复的标点符号ไม้ยมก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 这个ไม้ยมก它会重复前面的生词，所以看到前面的生词的时候，我们要把前面的生词重复念，不用念ไม้ยมก念ปาเป็นเป็นปาเป็นเป็น在这边เป็น它就是活着ปาเป็นเป็น活着的鱼ปาเป็นเป็นปาเป็นเป็นกุ้งกุ้ง这个它发音กุ้งกุ้งกออุงอกุงโทกุ้ง它是发音กุ้ง不是发音ก้อง哈，要发音กุ้งกุ้ง嘴巴圆圆的กุ้ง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 เป็นเป็น กุ้งเป็นเป็น กุ้ง是虾子เป็นเป็น是活着กุ้งเป็นเป็น活着的虾子กุ้งเป็นเป็น这个叫做แผลเป็นแผลเป็นแผล就是伤口แผล是伤口เป็น是疤痕แผลเป็น伤口的疤痕แผลเป็นแผลเป็น伤口的疤痕เป็นแผลเป็นที่มือเป็นแผลเป็นที่มือเป็น第一个它是是或是成哈成为在这边它是เป็น是哈是或是当哈第一个เป็น第一个เป็น它是是或是当แผลเป็น是伤口疤的疤痕เป็นแผลเป็นที่ที่是放在地方的前面มือ是手เป็นแผลเป็นที่มือ是或是当哈当伤口的疤痕在手上，它意思是说手上，意思就是手上有伤口疤痕เป็นแผลเป็นที่มือ เป็นแผลเป็นที่มือเป็นแผลเป็น第一个เป็น它是เป็น是当แผลเป็น是伤口的疤痕，伤口的疤痕ที่是在หัวเข่าหัวเข่า膝盖หัวเข่า膝盖หัวเข่า膝盖เป็นแผลเป็นที่หัวเข่า它就是有或是成为膝盖的伤口疤痕เป็นแผลเป็นที่หัวเข่าเป็นแผลเป็นที่หัวเข่าเป็นแผลเป็นที่หัวเข่า是或是当伤口的疤痕在膝盖中文意思就是说成为哈或是有膝盖的伤口疤痕เป็นแผลเป็นเป็นแผลเป็นในใน是内ใน是内ใจ是心ในใจ内心ในใจ内心เป็นแผลเป็นในใจ当伤口的疤痕啊，在内心，它就是成为心里的伤口疤痕，心里的伤口疤痕เป็นแผลเป็นในใจเป็นแผลเป็นในใจ就成为心里的伤口疤痕เป็นแผลเป็นในใจรู้เห็นเป็นใจรู้เห็นเป็นใจรู้เห็นเป็นใจ姑息养奸รู้เห็นเป็นใจเขาเขา是他เขารู้รู้是知道看见รู้是知道เห็น是看见看到รู้เห็น就是知道看见เขารู้เห็นเป็นใจเป็นใจ它是助长作恶助长作恶เป็นใจรู้เห็นเป็นใจ知道看见助长作恶它就是姑息养奸姑息养奸รู้เห็นเป็นใจ姑息养奸เขารู้เห็นเป็นใจให้是给，可是在这边它是让ให้เธอ给他ให้เธอ让他ให้เธอ让他ทำ是做ผิด是错ทำผิด做错在这边ทำผิด它就是作恶让他作恶ให้เธอทำผิดให้เธอทำผิด让他作恶เขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิดเขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิด他姑息养奸让他作恶เขารู้เห็นเป็นใจเขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิดเขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิดเขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิด他姑息养奸让他作恶เขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิดเขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิดเขารู้เห็นเป็นใจให้เธอทำผิด